สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะ อาจจะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนะ อาจจะถึงคริสต์มาสแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนเกิดวันศุกร์ สัปดาห์นี้ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตสับไพ่ก่อน คนเกิดวันศุกร์ที่มาดูในช่อง Horo With Sis นะคะ ดวงจะเป็นยังไงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ เดี๋ยวบางคนก็ดูมาดูตอนที่เข้าสัปดาห์นี้แล้วเรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูห้าเรื่องเหมือนเดิม การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอกระจายไพ่นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องงานกันก่อน การงานสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง การงาน การงาน ใบนี้ดีกว่า การงาน คนเกิดวันศุกร์ การงานช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรพอสมควร แต่ว่าผ่านได้จะดีมาก การงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อย แต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่ากับความเหนื่อย แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องการงานนะ ไม่ว่าคุณจะทำการงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าจะต้องลงทุน ลงแรงและต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนกับกำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวต่อสู้อุปสรรคในเรื่องงาน แต่ว่าคุณก็รู้ว่าจุดหมายปลายทางที่จะไปถึงเนี่ย มันคือความสำเร็จแน่ๆ แล้วไพ่ก็ขึ้นมาว่าความสำเร็จน่ะอยู่ไม่ไกลหรอกเพียงแต่ตอนเนี้ยต้องอดทนหน่อย ต้องขยันหมั่นเพียรหน่อย ต้องเร่งทำให้เรียบร้อย อืม แล้วความสำเร็จก็จะมาถึงเองแน่นอนนะ ต่อไปอนาคตงานน่าจะสบายขึ้น ช่วงนี้ช่วงก่อร่างสร้างตัว ช่วงอยู่ในช่วงแบบเริ่ม เริ่มต้นเท่านั้นเอง บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจอะไรแบบหรือเปล่า บางคนเริ่มงานใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนพอสมควรในการปรับเปลี่ยนตัวเองในการทำงาน บางคนเปลี่ยนสายงานแล้วอยู่ในช่วงเริ่มต้นเลย ทำใหม่เลย เรียนรู้อะไรใหม่หมด ก็จะต้องอดทนเหนื่อยยากกันนิดนึง แต่ผลสำเร็จอยู่ในอนาคตกำลังมาถึงนะจ๊ะ อ่า ไพ่ที่เปิดเพิ่มให้คือราชินีถือเหรียญและราชาถือไม้เท้า แสดงว่าต่อไปการงานน่าจะมั่นคง ได้เงินได้ทองการงานดีขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นคุ้มค่าความเหนื่อย ไม่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลไป ช่วงนี้ขยันขันแข็ง ทำ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเลย ไม่ต้องท้อถอย ทำเข้าไปจ้า โอเค ต่อไปเรื่องเงิน การเงิน เรามาดูการเงินดีกว่า การเงินมาค่ะ การเงิน การเงิน การเงินมา อ้อ การ โอ้โฮ ถามการเงินก็ตอบการเงินมาให้ มีเหรียญมาให้ เด็กถือเหรียญเอย ขุนศึกถือเหรียญเอย แต่มีสองไม้เท้าโผล่มา แต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี บอกเลยการเงินตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปถึงปลายสัปดาห์เนี่ย ได้เงินได้ทองเข้ามาค่อนข้างดีนะ อาจจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่รู้ แต่ว่าได้เข้ามาไม่ ไม่ขาดสายเลยจ้ะ แล้วอีกอย่างคือถ้าสองไม้เท้าขึ้นอย่างเงี้ย ช่วงกลางสัปดาห์อาจจะมีช่วงรอคอยอะไรนิดนึง รอคอยให้เงินมานิดนึง แต่ว่าในการรอคอยนั้นมีการวางแผนอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นในเรื่องหาเงินหาทอง อาจจะหาช่องทางทำเงินมากขึ้น หาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้อะไรแบบนี้ เหมือนกับอยู่ในช่วงวางแผนการเงินของตัวเองพอสมควร ซึ่งถามว่าดีไหม ดีแน่นอน คือการเงินเนี่ยยังไงก็มีเงินเข้ามา คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และมีเหมือนกับ มองเห็นว่าทำอะไรแล้วได้เงินดีอะไรอย่างเงี้ย มีหัวคิดที่ดีในเรื่องการเงินพอสมควรเลยนะ โอเค งั้นการเงินผ่านเนาะ สัปดาห์นี้เงินก็ถือว่าดี ยิ่งใครทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานสายที่แบบเป็นคนวางแผน เป็นคนคิดจัดระบงระเบียบจัดระบบอะไรพวกนี้เงินมาดี หรือถ้าหากทำกับต่างชาติ บางคนเป็นไกด์ บางคนจัดทริป จัดทัวร์ จัดโปรแกรมเที่ยว ทำงานสายจัดการอะไรอย่างเงี้ย ดี เกี่ยวกับต่างชาติด้วยยิ่งดี อ่า ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกัน ความรักสัปดาห์นี้เป็นไง ของคนเกิดวันศุกร์ อ๋อ บอกเลยความรักก็ถือว่ายังพอไหว อ่า แต่ส่วนใหญ่น่าจะมีงานเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ไม่คุณก็คนรักแหละ อืม ไม่คุณก็คนที่คุณรักอาจจะโสดจะมีคู่ไม่รู้นะ แต่คนที่คุณรักหรือไม่ก็ตัวคุณเองช่วงนี้แบบค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องงานค่อนข้างมาก ใส่ใจกับเรื่องการทำงาน การหาเงิน โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างเยอะ จนบางทีอาจจะมีการละเลย ลืมไปว่าเออจะต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้ด้วยเหมือนกัน แบบอาจจะยัง balance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระหว่างเรื่องการงานการเงินหรือความรักอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ทุ่มไปเรื่องทำงานหาเงินมากกว่า อาจจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนที่คุณรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะแบบไหน จะมีแฟนไม่มีแฟน แต่ว่ามิติของความรักของคุณ คนรอบข้างของคุณ คุณที่คุณรักน่ะ พูดง่ายๆ อาจจะได้มีการขัดแย้ง มีปากมีเสียงกันบ้างนิดหน่อย เหตุจากว่าคุณใส่ใจเรื่องงานเยอะ เยอะมาก จนละเลยคนรักของคุณนั่นเอง อาจจะ ลืมเพื่อน ลืมพ่อแม่ ลืมพี่น้อง ลืมญาติ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูแลเขาเท่าที่ควร อาจจะแค่ทำงานหาเงินแล้วส่งให้เฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้มาดูแลความเป็นอยู่หรือความรู้สึกสภาพจิตใจกันสักเท่าไหร่นัก ไม่ ไม่คุณก็รอบข้างแหละ กรณีมันแบ่งได้สองอย่าง ไม่คุณเป็นฝ่ายละเลยก็ฝ่ายเขาละเลย อะไรเงี้ย จนเกิดอาจจะมีปากมีเสียงกันนิดนึง ทะเลาะขัดแย้งกันอะไรเรื่องเนี้ย เรื่องที่เวลาไม่ตรงกัน เรื่องทำงานเยอะเกินไป ช่วงกลางสัปดาห์มีสิทธิ์มีเหตุให้มีปากมีเสียงกันได้ ทะเลาะกันได้ ขัดแย้งกันได้ แต่พอปลายสัปดาห์ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้น ความสัมพันธ์เริ่มแข็งแกร่งขึ้น น่าจะมีการคุยกันอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่อีกแป๊บหนึ่งก็ตีกันอีกแล้ว ดีได้แป๊บหนึ่งก็ตีกันอีกแล้ว โอ้ แล้วคราวนี้ให้ระวังเลยนะ ช่วงคริสต์มาส ช่วงปี ช่วงคริสต์มาส ช่วงปีใหม่เนี่ย เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์พลิกผันได้ง่ายๆนะ ดีเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ดีกลายเป็นร้าย ร้ายกลายเป็นดี กลับไปกลับมางั้นจะแก้ยังไง ช่วยยังไง ทำไงดี อืม ไพ่บอกแก้ไม่ได้ มันจะต้องเป็นไป มันจะต้องเป็นไปก็คือต้องเป็นไป อาจจะกังวลคิดไม่ตกกลุ้มอกกลุ้มใจเลย แต่มันเป็นไพ่รายสัปดาห์เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะกินระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียว ไพ่บอกว่าให้คุณเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งเอาไว้ก่อน ถ้าหากคุณเป็นคนที่สามารถแบ่งเวลาได้ พยายามแบ่งเวลานิดนึง มาเอาใจใส่คนที่คุณรักรอบตัวคุณนิดนึง แต่ถ้าหากมันกรณีเป็นอีกฝ่ายที่เขาไม่มีเวลาให้ เราก็ไปบังคับให้เขาทำอย่างที่เราต้องการไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า ไม่ว่าจะกรณีไหนขอให้คุณมีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยว มีความเด็ดขาด ถ้าคุณสามารถแบ่งเวลาได้นะ ถ้ากรณีที่เป็นตัวคุณเองนะ ที่คุณรู้ตัว เอ้อ ตัวเองเนี่ยทุ่มเทกับงานกับหาเงินมากเกินไปแล้ว ให้แบ่งเวลานิดนึง มาอยู่กับครอบครัว มาอยู่กับคนรักคนด้วย แล้วปัญหาใดๆก็จะลดทอนลงไปเยอะ ปัญหามันจะไม่เกิดนะ ไอ้ที่ว่าจะร้ายก็จะได้ไม่ร้าย ไอ้ที่ว่าดีจะได้ดียิ่งๆขึ้นไปอะไรแบบนี้ แต่ถ้าหากเกิดเป็นกรณีทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่ตัวคุณ ที่ไม่มีเวลาจะมาดูแลเอาใจใส่กันและกัน อะไรแบบเนี้ย ไพ่บอกให้คุณเข้มแข็งและทำใจ มันจะช่วยได้อย่างดีในระยะยาวเลยนะ อืม ราชินีถือดาบขึ้นเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่สามารถพึ่งตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ย เออ ถ้าหากคุณทำได้แบบนี้จะไม่มีปัญหา ความสัมพันธ์ก็จะค่อนข้าง ประคับประคองกันไปได้อยู่นะ เออ แต่สุดท้ายไม่แน่ใจอนาคตอาจจะต้องมีการวางแผนอะไรร่วมกันให้ดียิ่งกว่านี้นะ ไม่งั้นน่าจะ มี มีเหตุให้ แยกย้ายแน่ๆเลย ถ้าหากเกิดเป็นคบ ถ้าหากคุณคบกันแค่ แค่แบบผิวเผิน ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่จะแยกทางกันได้ค่อนข้างสูง ให้ ให้ระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ ต่อไป เรามาดูเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้าง อ๋อ สุขภาพนะ ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะแบบคุณค่อนข้างที่จะละเลยการดูแลตัวเองพอสมควรละเลยค่อนพอสมควรเยอะเลยแหละ ไม่พอสมควรเยอะเลยแหละ ละเลยการดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยใส่ใจสุขภาพ กินเที่ยวเล่นสนุกสนานทำอะไรตามใจไปหมด ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยในช่วง ช่วงต้น ไม่สิ ต้นสัปดาห์ เมื่อกี้บอกช่วงต้นเดือนหรือต้นสัปดาห์ไป อ่ะ ต้นสัปดาห์นะ เหมือนกับไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเลย ปล่อยทุกอย่างตามยถากรรมมาก สุขภาพเอยอะไรเอย ปล่อยมาก แต่คราวเนี้ย พอช่วงกลางสัปดาห์ไม่รู้เกิดเหตุอะไรขึ้นมา หรือคนคนรักเป็นเหตุด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ กลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูแลตัวเองอย่างดี สุขภาพช่วงกลางสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์ค่อนข้างดี ไม่มีปัญหาอะไร ให้ระวังอย่างเดียวนะ คือเหน็บชา เพราะว่าอยู่ท่าเดิมนานๆ นั่งท่าเดิมนานๆ ไม่ค่อยได้ลุกขยับไปไหน ยิ่งถ้าหากใครทำงานออฟฟิศหรือทำงานที่ต้องนั่งเป็นเวลานานให้ระวังไว้นิดนึง เหน็บชาจะมา เหน็บชามาแน่นอนให้เดินเหินเยอะๆหน่อย เลือดมันจะได้ไหลเวียน มันจะได้แบบมีความ เขาเรียกว่ากระขับกระฉับกระเฉง มันจะเกี่ยวกับช่วงขาซะมากกว่าเหน็บชานั่นแหละ แต่ว่าถามว่าร้ายแรงไหมไม่ได้ร้ายแรงก็แค่เหน็บชาธรรมดา เออ แต่ถ้าหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย อาการมันอาจจะหนักกว่าคนทั่วไปที่เขาไม่มีปัญหาด้านนี้ไง งั้นต้องระวังนิดนึง ยิ่งถ้าหากอายุเยอะแล้วนั่งนานๆก็ให้ระวังด้วยนะจ๊ะ อืม โอเคเรียบร้อย สุขภาพต่อไปเรามาดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไง มี มีไหม โชคลาภ โอ้ โชคลาภ โอ้ โชคลาภมีนะ เอา เอาเข้าจริง อ่า แอบรู้สึกว่า เออ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มีช่วยอยู่นะ เออ นะ ช่วงต้นสัปดาห์กับช่วงปลายสัปดาห์ไปเลย ช่วงกลางสัปดาห์ไม่ต้องหวัง ต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์เนี่ย อืม บอกเลยว่าโชคลาภเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่าจะให้ เพราะเห็นหน้าไพ่แล้ว อืม ถ้าหากคุณได้ไปกราบไหว้บูชาไหว้พระขอพรที่ไหนมาก่อน อาจจะเป็นพระพุทธรูป ถ้าอันนี้ขึ้นอาจจะไปไหว้พระพุทธชินราชหรือเปล่า หรือพระ อืม ทรงเครื่องจักรพรรดิ เพราะว่า The Emperor ขึ้น ถ้าหากได้เคยกราบไหว้บูชาท่านมาก่อน ได้ขอเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์เรื่องโชคลาภ อาจจะมีสิทธิ์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณน่าจะต้องทำความดีหรือทำอะไรดีๆมาก่อน ท่านถึงช่วยนะ เท่าที่ดูหน้าไพ่ อ่า ส่วนไพ่ใบแรกเนี่ย The Hermit ผู้หาสัจธรรมก็คือไพ่ปู่ฤาษีก็ไม่รู้ท่านไหนเหมือนกัน ถ้าหากคุณเห็นหน้าไพ่แล้วคุณนึกถึงท่านไหนก็โอเค น่าจะท่านนั้นแหละที่ช่วยคุณอยู่ ช่วยประคับประคองให้โชคให้ลาภคุณอยู่ คุณก็กราบไหว้บูชาท่าน แล้วก็ทำตัวดีๆ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเข้าไว้ละกัน ทำตัวดีท่านจะได้เอ็นดู แล้วก็ท่านจะได้ ยิ่งถ้าหากคุณเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว กำลังบุญของคุณมีเหมือนคุณมีทุนของตัวเอง ท่านก็ช่วยได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะ อันนี้ต้องบอกกันไว้อย่างนี้ แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์บอกเลยไม่มีนะจ๊ะ แค่ต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์เท่านั้นนะ อ่ะ เราได้มาเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา หรือคุณงามความดีของคุณนั่นแหละ เข้ามาช่วยส่งผลเสริมให้ อ่ะ เรียบร้อยเรื่องโชคลาภจบไปแล้ว และดวงคนเกิดวันศุกร์ก็จบไปแล้วนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เลย หรือ อยากจะแนะนำติชม ติชมอะไรนี่ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ